ผมขับรถเจอสาวขายมะม่วงวันก่อน ใครจำได้บ้าง นี่ครับผมเขาเดินมาอยู่คนเดียวนะครับผมแดดร้อนมาก
น้อย ต้มมาอย่างนี้
มาแต่หลิ้นกับหมู่กำลังสิย่างกลับบ้าน
ย่างกลับบ้าน
หิวข้าว
ย่างกลับบ้านหิวข้าวเอาซั่นบ่กินข้าวซะนะ มาหมู่ซะ
หมู่บ่ไปส่ง
บ่ไปส่ง
ย่างเมือ
ย่างเมือบ้าน ไปนำอ้ายบ่ซะนะเดี๋ยวอ้ายพาไปเลี้ยงข้าวก็ได้ ไปบ่ อ่าโอเคโอเคมา ขึ้นรถรถขึ้นรถไป อืม ไปกินข้าวเดี๋ยวอ้ายพาไปเดี๋ยวอ้ายเลี้ยงก็ได้บ่ไปเลี้ยงดอก โอ้ยยังว่าบุฟเฟ่ต์แท้วะ ฮะ บ่เมื่อยบ่ฮ้อนวะ
ฮ้อนอยู่
ฮ้อนอยู่ โอ้มันไปกามาทิ่มแถวนี้เนาะ หมู่หมู่คู่อยู่ไสคือว่ามาทิ่มแบบนี้ โอ้ลุงถามบ่ให้อวยนี่นะเฮ็ดได้ เกิน สาวเจ้าสั่งหยัง สั่งหยังก็ได้เด้อตามใจเจ้าเลยจะกินหยังก็ว่ากัน มื้อนี้บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวค่อยเลี้ยง อันใด ตามนั้นแล้วก็หยังอีก กะเพรา ต้มแซ่บตีนไก่โอเค โอ้กินหลายเนาะ <coughs> แล้วข้าวเด้ ข้าวหวะ น้ำเด้น้ำหยังแด
เป๊ปซี่ก็ได้
โอเคโอเคจะสั่งให้เด้อ ได้แล้วเนาะเป๊ปซี่เนาะโอเค ค่อยๆกินน้ำเด้อ ไม่ได้ว่านซื่นใจอยู่บ่นั่นน่ะ อ่า ว้าว กินหมดอยู่บ่ <coughs> ก็บ่ฮู้หลายเติบ กินเลยนะบ่ต้องเกรงใจ ว้าว อื้อหือ แซ่บบ่ อืม
กินจนเกลี้ยงดูเป๊ปซี่ก็มาแบ่งให้ผมเลย อะไรครับเนี่ย ผมจะมาอีกไหมรอบหน้าเนี่ย จะไหวอยู่ไหมเนี่ยโอ้